สบายดีเบิดสุผู้สุคน FC วาโว
อ้าว ครับผมวันนี้ พาบ่าวทองมาเบิ่งพี่น้องครับทางด่วน หรือว่าทางลอยฟ้า จุดลำตะคองครับพี่น้องครับทางด่วนที่มาจากคุณแล้วพี่น้องเอ้ย บางปะอินพุ่นเนาะอ้ายเนาะ
อ่าแม่น
บาดมื้อนี้ได้เห็นอู้ภูเขาไอ้ภูเขา หลายๆเทื่อก็เลยมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปกับอ้ายจักเทื่อ
อ่า
มื้อนี้มีความยินดีพาอ้ายมาเห็นอ้ายในทางด่วนอ้าย
เออ
เห็นบ่
แม่นเห็น
บาด
แต่ว่าเขาบ่ทันได้เปิดให้ใช้เนาะ
บ่นี่อ้ายยังบ่เห็นเปิด
คันเปิดให้ใช้คือสิคักอยู่
แต่ว่าเปิดแค่ช่วงตอนที่ หน้าเทศกาลที่อ้าย
อ๋อ อ๋อเขาเปิดเพื่อบ่ให้รถมันติดบ่
แม่นแต่ว่ายังเปิดใส่คือแต่บ้านถึงแล้ว
อ๋อ แม่นๆๆเพื่อระบายรถบ่ให้รถมันติด
เอา เพื่อระบายรถมารถติดถึกต้องอ้าย
อ๋อ
ด้านหน้านี่แหละเป็นทางด่วน โอ
เออ้
ถนนหมายเลข2422ปากท่อ4คิ้ว ถนนหมายเลข2นครราชสีมาอุ้ยบางไงเบิ่งที่ไหน
เออ
อันนี้
คนขึ้นไปทางกันขึ้นไปวิ่งข้างบนคือสิคักเนาะ
ฮะ ทักแกเนาะขึ้นไปทางเรื่องเนี่ย
เออ
โอ้นี่ได้อ้าย ปาดอันนี้คือแค่จุดหนึ่งแน่เด้
เออ
แค่ส่วนที่ตัดตรงคลองไผ่ จังว่ามี FC หลายๆท่านเพิ่นมาอยากเห็นน้ำแน่แหละก็ทักทาย FC ฝั่งลาวเฮานำเด้อครับเด้อมื้อนี้บ่าวทองกับบ่าวโบ ได้มาเห็นครับอ้าย
อืม
เป็นจังได๋อ้ายบ้านเขา
มันหรูหราอลังการ
ดูลาลังการ
ทุกเส้นทุกสาย
โอ
เกือบจะเท่ากันเบิด
้
โอ้ถนนหนทางไปสะดวกสบาย
ตื่นตาตื่นใจจังว่า FC เขาบอกว่าแต่ก่อนจะบ่เว้าเด้อ้ายเด้
ฮะ
จะบ่ปากจะบ่เว้า
แม่นบ่บ่ตอนนั้นน่ะ มันจักจั่งใดแหล้วจักสิเว้าแนวใดมันก็ อายพี่น้องเอ้ย
อ้ายดิ นี่เจ้าเห็นบ่นี่
เออ
ปาด อันนี้ทางด่วนได้อ้าย
อา
ทางด่วนที่แล่นผ่านจังหวัดได้อ้าย
แม่นบ่
เคยในทางด่วนในกรุงเทพแม่นบ่
เออ
อันนี้เป็นทางด่วนที่แล่นผ่านจังหวัด
อ๋อต้นนี้น่ะบ่ที่เขาออกข่าวบอกว่าทางด่วน อ่าหยัง
ฮะ
นครราชสีมา
แม่น
ต้นนี้นี่บ่
นี่แหละมาจากพุ่นแหละบางปะอินพุ่นแหละอ้าย
แล้วไอ้ที่เขาว่าไอ้เส้นทางรถไฟสีชมพูหรือสีเขียวสีหยังนี่ที่เขาเว้า
สีแดงมั้ง
สีแดงอะ
ที่ว่ามาจากโคราชนะ
แม่นบ่
แม่น
แต่ว่ามันคนละเส้นบ่หรือว่าแม่นตัวนี้บ่แม่นมะ
บ่แม่นอันนี้ก็ทางด่วนรถแล่นอันนั้นรถไฟรถแล่นนี่อ้ายเด้
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยเบิ่งเอาผลมีหม่อง เจ้าหน้าที่เพิ่นให้จอดพักรถผมนี่อ้ายชั่งน้ำหนักพร้อมเด้
โอ้ชั่งน้ำหนักตัว
โอ้จะมา FC เพิ่นว่าโอ้แต่ก่อนนี่ไอ้ท่องบอกเก่งเด้อไอ้ท่องฮู้เส้นทาง
<chuckles>
เพิ่นถามว่า บ่าวบ่ได้พาบ่าวทองมาต่างจังหวัดแล้วบ่ว่าซั่น
ก็เว้ามั่วไปจั่งซั้นแหละพี่น้อง FC เพราะว่าก็เบิ่งตามป้ายเขาเขียนนี่ก็ว่าไปซั้นแหละ
ครับ อันนี้คือ คลิปวิดีโอล่าสุดของบาโบนะครับเด้อเป็นคลิปวิดีโอช่วงของวันที่15ครับพี่น้องครับ15กุมภาพันธ์ครับพ.ศ. 2566ครับตอนนี้อยู่ที่ทางด่วนลำตะคองโอ้โห
เออ
คนแชมป์เลยครับพี่น้องครับยาวที่สุดในประเทศไทย
แม่น
ว้าวเป็นยังไงอายเจ้า
สุดยอด
สุดยอด <laughs>
คำเดียวเลยสุดยอด
เอาถามเจ้าจะเคยได้เห็นอยู่บ่
นี่เนี่ยบ่
เนี่ยเส้นนี้แต่ว่าเคยบ่ทันแล้วบ่หรือจังได
มันก็
เคยมาบ่
เคยมาอยู่
แต่เป็นจังไดล่ะ
เคยมาเพราะว่าเมื่อบ้านเด้กลับบอกกลับบ้านก็ผ่านเส้นนี้ตลอด
มันสิผ่านยามมันขึ้นบ่แม่นบ่
ใช่ป่ะ ยามกลางคืนนี่แหละ
แต่ว่าเลี้ยวเว้นชัดเจน
ยามกลางคืนนั่นแหละ เออก็เห็นอยู่ ไอ้ทางด่วนแต่ว่ามันเห็นบ่ค่อยอันนั้นไฟมัน บางช่วงมันก็มืด
อ๋อ
บางช่วงก็สว่างแล้วก็อีกอย่างไฟมันส่องลงมาข้างล่าง ข้างบนบ่มีไฟ
อ๋อข้างบนเลี้ยวบ่เห็น
เออก็เห็นแต่ข้างล่างมันนี่แหละ
แต่ว่ามื้อนี้ก็มากลางเว้นเห็นชัดเจนบ่ว่าที่นี่
แม่นแม่นแม่น
ป๊าดยาวเหยียดได้เลยอ้ายเนี่ย
เออ
อันนี้บ่เพิ่นว่าทางลอยฟ้า
แม่นอยู่
ทางลอยฟ้าของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย
ทางด่วนทางด่วนทางด่วน
โอ้
นครราชสีมา
เอาบ่แม่นจะเว้าอวยเว้าย่องซื่อบ่
บ่ได้อวยดอกนี่มันก็อีหลีนี่แหละนี่คือเขาเห็นนี่แหละบ่ได้อวยเด้นี่
ฮะ โอ้ ก็นึกว่าจะเว้าแบบว่า ย่องซื่อๆบ่แม่นบ่
บ่แหละมันก็อีหลีนี่แหละ บ่ยองจังได๋นี่ก็อีหลีนี่ๆๆก็ เต็มๆเลยนี่
เห็นเต็มตาเลยว่าติ
เต็มตาเลยบ่แม่นอวยเด้นี่
นี่แหละคือทางด่วนหน่อยเนาะ
แม่น
ทางด่วนที่เพิ่นสร้างผ่านจังหวัดพี่น้องครับผ่านแบบว่า ข้ามจังหวัดนะเคยเห็นในทางด่วนที่ว่าอยู่ในรอบเมืองซื่อๆ
อืม แม่น
แต่ว่านี่ทางด่วน ผ่าเมืองเลยครับพี่น้องครับผ่านจังหวัดเลย
ทางด่วน ไปทางภาคอีสานว่าง่ายๆซะ
โอ้ยนอกจากทางด่วนอ้ายเห็นบ่น่ะน้ำอีหยังจ้ะวะ
เออ เขื่อนบ่
น้ำอีหยังตามที่เจ้าฮู้
บ่ฮู้ บ่
น้ำเขื่อน
ได้ยินเขาเว้าอยู่เขื่อนเขื่อนอิหยังสักอย่างนั่นแหละ
เขื่อนลำตะคอง
แม่นบ่
แม
เอ่อว่ะ
น
โอ้แต่ว่า แต่กี้อันเบื่อบ้านเห็นเขาขายพวกปลาพวกนั้นเต็มเลยแถวนี้
แม่นบ่
อืม
แต่นี่บ่มีบ่นี่ก็มีอยู่เนาะแต่ว่ามันน้ำมันน้ำมันเนาะ
บ่ น่าจะแม่นอยู่
พูนอาจจะเลี้ยวเห็นไกลๆบ่อ้าย
เออ
พัดลมใหญ่เห็นบ่
อ๋อไอ้กังหันบ่ เออ
<laughs> พัดลมใหญ่พัดลมใหญ่
อืมกังหันบ่
อยู่เทิงสูงๆพูนพี่น้องเอ้ยพูน พูน
สาธุ
เงือดบ่อ้ายเพิ่นเฮ็ด
เงิน
ทางด่วนผ่านภูเขาจังซี่
แม่นแต่กี้อั่น โอ้ยคันสิเว้าย้อนอดีตแต่ก่อนแต่กี้ตั้งแต่พู้น
ตอนใด
เส้นทางยังน้อยๆหนึ่งในเส้นตัวนี้เส้นทางตัวนี้
อ๋อแสดงว่าจะเคยมาอยู่ตัวนี้
เอ้า ของเที่ยวไปเที่ยวมาสมมุติว่าเราเมื่อบ้านหั้นนะเราก็เมื่อเราก็เที่ยวแต่เส้นนี้เนาะ
ตัวบ่าวทองบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
เออ
ตัวเบาท้องบ่ได้เด้เนี่ย
บ่เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเองรถเขาพาไปรถเมล์นี่แหม
อ๋อไปนำรถ
อืม รถเขาพาไป
นี่มุมนี่อ้ายมุมนี่มุมนี่มุมนี่
เออ
เดี๋ยวเบิ่งไปข้างล่างไอ้
มาทุ่งงามนี่นี่
มันงามเนาะมันแบบ ภาพนี่
สุดยอดเลย
ไงพี่น้องเนี่ยมาเห็นนำเด้ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่เห็นแล้วก็ รับชมเพื่อเป็น ความบันเทิงนะครับเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าฝากพี่น้องฟังลาวเฮาท่านใดที่ยังบ่ทันเคยเห็น
แม่น
มื้อนี้สองไอ้น้องครับพี่น้องครับแรงงานลาวแรงงานต่างถิ่นครับพี่น้องครับขออนุญาตใส่คำว่าแรงงานต่างถิ่นกันแล้วกันครับเพื่อเป็นเกียรติและก็
อ่า
ของเพื่อนๆที่ประเทศงานนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ได้มาเห็นได้มาเบิ่งทางเมืองไทย โอ้พี่น้องเอ๋ยพุ่น ทางหลังก็มี
เด้เขื่อนไฟฟ้า
ฮะ
เขื่อนไฟฟ้าลำตะคองไปบ่ทันได้เห็น เลยไปแล้ว
เขื่อนนั้นก็ไอ้
เขื่อนไฟฟ้าลำตะคองเขาว่า
อ๋อเขื่อนไฟฟ้าลำตะคอง
อืม โอ้
มุมนี่
เขาสร้างมาทันได้แล้ว
ฮะ
นี่ เขาติดอิหยัง
ปาดมุมนี่ติดหลอดไฟมึงไง
เออก็คืออยู่ ขนาด
ปาดมุมนี่
ขนาด ถนนหนทางเขาเฮ็ดสมบูรณ์เด้นี่วิ่งได้เขายังซ่อมยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่โอ้ย
ซ่อมไปเลยบ่
อืม
ขนาดเฮ็ดดีอะเนาะ
สุดยอดเลย
ปาด พี่น้องเอ๋ยผุนทางสวนไปสวนมาไอ้ท่อง
เออ
จังว่า มี FC มันมาจังไห้บ่าวบุพาอ้ายมาเบิ่งทางด่วน ลำตะคองแหน่ว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยมื้อนี้
แต่ว่า ก็เคยมาอยู่แหล้วพี่น้อง
เคยมาอยู่อ้ายเพิ่นก็เคยเห็นอยู่แต่ว่า
อา
ความตื่นเต้นของเพิ่นก็
ก็คือเก่า
ยังคือเก่าแหละพี่น้องเพราะว่ามันก็โดนๆแล้วมาเห็นเทื่อนึงครับความคืบหน้า
อา
มันก็บ่คือกัน
แม่น
แม่นบ่อ้ายจ้ะวะ
แม่นๆๆ
ความคืบหน้าของถนนเส้นนี้เนาะอ้ายเนาะ
อืม มันจะเปลี่ยนแปลงตลอด
เปลี่ยนไปตลอด
แม่นบ่คือเก่า
หมู่เก่าหมายความว่ามันสิมีความคืบหน้าตลอดแม่นบ่อ้าย
แม่นนี่ๆๆไอ้ที่ไอ้เห็นบ่ไอ้ที่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะไอ้ กันเจือนน่ะแต่ก่อนบ่ทันได้มีเดะเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดใหม่มันก็แปลกตาอีกไปอีกอย่างหนึ่ง
กันเจือนมันอีหยัง
กันเจือนเพื่อไอ้เวลาฝนตกหรือว่าอิหยังบ่ให้ดินมันถลายลงมา
อ๋อกันสไลด์ข้างทาง
กันสไลด์อะเนี่ย นั่นแหละ
ไอ้ทองละหูลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ตัวเราบ่ได้เด้อนี่โอ้โห
เออ
มุมวิวอ้าย
เออ วิวเขาถ่ายรูปนะ
แม่น
วิวคักอีหลี
มื้อนี้พาอ้ายมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทางด่วนมอเตอร์เวย์
แม่น
ช่วงลำตะคองครับพี่น้องครับ
อา
เป็นมอเตอร์เวย์ลอยฟ้ายาวอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้หลายกิโลเด้อพี่น้อง
ยาวหลายกิโล อ้ายเห็นบอกกันเลยว่าอึ้งเลยครับพี่น้องครับ
อืม
อึ้งกับถนนเมืองไทยพุ่นอ้ายวิวน้ำ
โอ้วิวคักอีหลีฝั่งนั้นเขาก็เฮ็ดถนนหนทางคือกันนะฝั่งนั้น
ฟังอะไรก็เห็นบ่
แม่นโอ้อันนั้น
นี่มุมนี้มุมนี้
นี่คักอีหลี
คือจังมังกรนี่อ้าย
เออ
เดี๋ยวมึงไกลๆคือจังมังกรนี่อ้าย
อืม
วานพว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 น โอ้ยพี่น้องเพิ่นสิว่าเจ้าอวยเมืองไทยแล้วอ้ายเอ้ย
บ่ได้อวยแหล้วอีหลี
อันนี้ภาพจริงเลยพี่น้อง
ครับจริง
ภาพจริงย่ามมือเว้นครับพี่น้องครับส่วนวันที่15เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ.
แม่น
2566ที่บาโบได้มาครับอ้ายครับพี่น้องครับ
แม่น
กับท่านไหนที่ยังบ่ทันได้ผ่านท่านไหนที่ยังบ่ทันได้เห็นนะครับเนาะ เป้าหมายของเขากับโฟกัสไปที่พี่น้องฝั่งลาวได้เห็นนำนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันอยากมาเห็นเมืองไทย มื้อนี้ไอ้ทองเพิ่นก็ได้มาเห็นอีกความคืบหน้าอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง ป๊าดอ้ายวิวงามเนี่ย
แม่น โอ้เห็นน่ะ น่าจะเป็นเขื่อนมั้งนั่นน่ะ
เขื่อนไซ
เด้ๆๆๆ
อ๋อเขื่อน
เขื่อน
ชลประทาน
เออเด้
ลำตะคอง น้ำก็ใสๆเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นไส
ป๊าด
ตาเล่นอยู่เด้น้ำก็ได้
เป็นตะเลน
อืม
จ้ะ <laughs> โอ้เล่นยามๆนี่อ้ายเอ้ยน้ำลึกเลยนะ
โอ้ย เป็นตาม่วนดอกหวาเห็นเขาหาปูหาปลากัน
เป็นตะมวน
อืม
เอาฝากพี่น้องเนี่ยเพื่ออยากเห็นน่ะนะเบิ่งทั้งคลิปเขาเนี่ยพี่น้องฟังเล่า
อ๋อพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเบิ่งเนาะอยากเห็นว่าไอ้ ทางลอยฟ้าลำตะคองแล้วก็เขื่อนไฟฟ้าลำตะคองก็ให้เบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องนี่สิเห็นเบิด
คลิป บาโบสิได้เห็นเนาะ
นี่ๆๆสิ่งที่ว่าปะแตกต่างนี่นี่ฝั่งนั้นน่ะ
อ๋อฟังที่เป็นก้อนหินน่ะมั้ย
เออเป็นก้อนหินนั่นๆๆๆแม่นเขาเฮ็ดเปลี่ยนแปลงไปตลอดเรื่อยๆนี่
ที่ไปกันเจือนว่าซั่นเถาะ อ๋อ
นี่แหละคือการเปลี่ยนแปลง
ความคืบหน้าว่าซั่นเถาะ
แม่น
ความคืบหน้าของทางด่วนเส้นนี้
อืม
ป๊าด เอาแล้วเจ้าอยู่เมืองไทยนี่เจ้าอยู่เมืองไทยนี่นะอ้าย
อืม
เจ้า ดีบ่จะว่าดีบ่
โอ้ดีหลาย
ดีหลาย
ดีหลายดีที่สุด
ดีที่สุด
เว้าอีหลีนี่
เว้าอีหลีบ่
อืม
แล้วจะพบความยุ่งยากอิหยังอีบ่ในการใช้ชีวิตในเมืองไทยเจ้า
ความยุ่งยากบ่
อย่างเช่นเดินทางบ่กินข้าวกินน้ำเงินเดือนเงินเองวะจังใด
มันก็บ่ได้พบความยุ่งยากอิหยังสักอย่างแหละแต่ทุกอย่างมันก็ดีอยู่แต่ว่าก็มีบางอย่างเนาะ
มีบ่ บางอย่างเอาตัวอย่าง
บางอย่างก็คือ อิหยังวะ
<laughs> การเดินทางบ่อิหยังบ่เนี่ย
<laughs> เออการเดินทางนี่แหละเพราะว่า
ถ้าบ่มีรถมีราง
แม่น การเดินทางสิกลับไปกลับมาเราก็บ่ทันได้มีรถมีราง คือว่าหั้นแหละต้องพึ่งเขา
อ๋อ อย่างเช่นกลับบ้านนี่บ่
แม่น
อ๋อฉันสิกลับบ้านไปลาวบ่มีรถจังมีรถเอง
นั่นแหละ
อันนี้บ่ความยุ่งยากง่าย
ความยุ่งยากคือตัวนั้น
โอ้ก็แสดงว่าบ่ยุ่งยากอิหยังตัวซั่นเนี่ย
เออก็แม่น
เพราะ
แล้วก็อีกอย่างหั้นอยากเอา
ว่า
ของเอาหยังกลับบ้านก็ลำบากจักหน่อยพี่น้องเอ้ยความยุ่งยาก
อ๋ออันนี้คือความยุ่งยากเวลาเราซื้อของ
แต่ว่าอย่างอื่นนี่ดีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
อ๋อนี่เด้อความยุ่งยากบ่าวทองแล้วว่าอย่างเช่นเราซื้อทีวีตู้เย็นหน่อยเนาะ
ดีเบิดทุกอย่าง แม่น ก็ลำบาก
ยังเอาเมื่อมันก็ลำบาก
ก็ต้องเสียเงินให้เขาอีกหลายอย่างหลายต่อ
ต้องเสียเงินให้เขาอีกนี่คือความลำบากของบ่าวทอง
ความลำบาก
ที่เฮ็ดงานในเมืองไทยเพราะว่ามีพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นอยากฮู้เนี่ยเพิ่นอยากมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเพิ่นว่าไอ้น้องฝั่งลาวที่เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนี่ยพบความลำบากอิหยังบ่จังซี่นะ
แม่น มันก็
เป็นแนวทาง
คือแต่ก่อนนี่ความลำบากนี่หลาย แต่เดี๋ยวนี้ก็
ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นหลายหลายเติบหลายสมควรเพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี่
อ๋อเอออายเอ้ย
มันหางานลำบาก ลำบากเพราะหยังเพราะเฮาเฮ็ดงานบ่ได้เป็นหลักเป็นแหล่ง ต้องเร่ร่อนพเนจรไปคือเขาเว้าหั่นแหละหนังสือเขาก็บ่ทันได้มีแต่เดี๋ยวนี้นี่สบาย
เออ โอ
สบายห้ลาย
ดีใจนะใหม่ก็เลยอยากให้ พี่น้องฟังเล่าเฮาถ้าพายอยากมากับมาเด้อมาให้ถูกต้องนะครับเด้อ
แม่นๆๆแต่ก่อนนี่ลำบากหลายอีหลีเว้าอีหลีนี่หลบๆซ่อนๆ
หางานไปทานะ อ่ะ โอ้อายเอ้ยเอาสำนันเลยอายเพราะว่าเฮากัน เบิ่งทางด่วนจบไปเลยอาย
แม่นๆๆๆ
ลาพี่ลาลองไปสำนีเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ
อาๆ โอ้ย แม่นพระก็งามๆอยู่เด้
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบและบ่าวทองครับสนับสนุนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาครับพี่น้องครับบ่าวทองสบายดีบ่าวทอง
สำบายดี พี่น้อง
โอ้เจ้าได้เห็นทางด่วนเด้ออ่ะไปพี่น้องไปเฮาย่าไป
ผู้ใดอันนั้นตัดออกบ่ทัน